อย่าคำบอกว่าพวกคมจะจะบอกดูเลย อยากได้ที่ได้พักห่อจังคอยบอกออกมาตั้งเดียวมันจะเป็นส่วนจัน เพราะว่าเขาเป็นคลิปนี่
คุณพ่อครับ
นะ
เฮ็ดหยังกันครับนี่ อันนี้ผมสิเก็บ reaction ซื้อนะครับเดี๋ยวผมอันนี้ซื้อเป็นเป็นเบื้องหลัง เป็นไงครับนี่
เอาเอา เคลียร์สถานที่เคลียร์สถานที่
อ๋อ
เพราะว่าบางนี้ มาถ้าได้กินข้าวกินน้ำมาถ้าได้ เฮ็ดคอรอแค่แน่ไป
เฮ็ดกิจกรรมเนาะเฮา
อาจจะมีอันมีนี่ขึ้นมาเกิดขึ้นอยู่นี่ก็เลยว่าห่วย มันคือเป็นโฮมดีแท้สนุก เอาเวลาเร็วเคลียร์ไปเคลียร์ไปไปห้องเคลียร์แล้วก็จะได้ ตัด
อัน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 
ตัดไปตัวห้องมันนี่
ขอสัมภาษณ์นะ บรรดาอัปสรานางไม้ หลายๆนางนี่อันมาเฮ็ดอีหยังครับ
บอกมันอันยกเยก
อ๋อ
บอกบอกว่ายังไง
อีหล่ะสิเอากระเบ้านี่ถามนี่มาหยังล่ะค่ะ
เปียกเลยค่ะบ่มีเงินใส่
โอ้ยเอาคือสิบ่มีมงคือสิบ่มีเงิน คือว่าเป็นแดนเซอร์คณะประถมพุ่นน่ะ
เอาบ่มีงานเนาะ เอาเงินใส่มากค่ะ
เว้าคักเว้าแน่
เบิดแล้ว
บ่แม่นพ่อใหญ่ดาบสอตัวหมู่เจ้าติ
ตัวอี
ปีหนึงแล้ว เรารับ ห่วย บ่แม่นสิ สองสามร้อยงานพุ่นติล่ะ
เอาอยู่สา
สิมาสองสามร้อยงานหยังแต่ว่าโควิดยังว่าโควิด สองเดือนสามเดือนว่าได้ออกงานแล้วจ้าก็เลยจนก็เลยได้มารับจ้างนี่ล่ะ
ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
จ้า โอ้ยเนาะ
แล้วไปแล้วไปแล้วไปบันแล้วไปแล้วไปบันแล้วแล้วก็เคลียร์พื้นที่เท่ากับตัดใหม่แต่บันโอ้ยมักสุดตัดใหม่แต่บัน
เอา
คือสิบ่คือสิตวงเนาะกันเลยชุดนี้เนาะ แม่นบ่
ตวง
ดวงค่ะ
ตวงวะแม่นบ่
จ้า
อ่าโธ่ เอา ปลาเขาปลาพักพะยี่น้อมงามมื้อนี้แหละมื้อนี้
ขอถามจากใจลึกๆนะครับคุณพ่อครับ สุดตัดไม้นี่คุณพ่อบอกเขาสิครับว่าใส่สุดนี่นี่ตั้งใจเลยบ่ครับนี่
เฮ้ยมาตั้งใจแล้วเลยบอกว่ามาตัดไม้ซอยเพิ่นจ้างก็มาแล้วเนาะ เพิ่นยังไป คุยกันแต่ยามได้ซุ่มนี่ เออบ่ยามแก่ได้บัดนี้ใส่ได้เด้นี่
แสดงว่าอัน
ไอ้แม่นสุดปีนี้นี่บ่ให้ใส่ได้แต่เพิ่นสุดปีสุดปีใดบ่นี่หลายปีได้นี่
ตกรุ่นบัดอ่ะเห็นบ่บัดนี้เห็นบ่ผู้ใดเป็นผู้ผู้ใดเป็นผู้จัดชุดคณะประถมอ่ะ
ลบรุ่นไปแล้ว
ขอบคุณห้องชุดคุณอิ๋ว
อ๋อคุณอิ๋ว ยากพ่อใหญ่ดาบสอแล้วบัดนี้
เอาอันนั้นชาติมาดิชาติ
แก้ว
แก้ว
แก้วเฮ้ยไม่ดู
แก้ว
อลังการ อันนี้สิ ผมผมผมเก็บไปใช่ไหมครับไปตัดเอาไปเบื้องเอาเป็นเป็นเป็นคล้ายๆว่าเป็นเบื้องหลังเป็น reaction
อืม มามาพี่มาบัดนี้เอาไม้มีดมาเข้าบัดนี้
อีหลาอันอันอันสุอันสุดแหล่ๆสิหยังครับคุณพ่อครับสุดแหล่ๆผู้งามอยู่ข้างหน้าไหม
ไปมันสิเริ่มเรียงมันสิเริ่ม เปรี้ยว
เปรี้ยวเวลาหันหน้าหันหน้าเบิ่งกันน่ะ ข้างหลังขึ้นไปนี่ โอ๊บโอ๊บโอ้ยถือใจกูหลายกูว่ามันเงาะป่านี่ละเอามายังนะ โอ้โหน้องเปรี้ยว มือเศร้านั่งไห้เป็นยังขึ้นนางอ้าย เอาจังซี่ละโอ้โห
ขายขำขายขำ
อีละ ไอเห็นตัวนั่งข้ามข้างเป็นยังคือไห้
จ้า
เป็นยังบ่มีเงินใส่ติ
โอ้ยมาถูกมายากแท้มาเป็นแดนเซอร์นี่ถูกยากปากหมองหัวหยองเบิ่งนะพี่น้องหัวกะหยอง
ภาษาแดนเซอร์เสียเงินเป็นยังหลายแต่ละ
ภาษาแดนเซอร์ โอ้ย
เมื่อแต่น้ำหยังไอ้ถามนะ
กระทุ่มผู้ชายแน่เลี้ยงเหล่าขาวผู้ชายแน่ ครีมแต่งหน้าแป้งตะลงตลับสอเขียนคิ้วกับโอ้ยลำบากลำบนจัวสิมาเป็นแดนเซอร์จ้า
อันนี้แต่งแล้วตินานี่
แต่งละค่ะ
เป็นแบบอันอันอันคิดว่าแต่งมาเป็นอันนางสาวไทยหรือว่าไอ้มันเด็ดมันยกว่าเอ้ยว่ามันเงาะป่าโอ้ย
แรกๆก็แต่งนางสาวไทยล่ะค่ะแต่ว่ามันได้บอกมาแบบนี้ค่ะ
จะได้ตัดไม้ง่ายไปอยู่นี่
แต่ว่าไอ้บ่ตีจักเม็ดได้ล่ะ
จะตัดตัดไม้ง่ายบ่
ละ
จ้า
คันบ่ติดว่ามีเมียนี่ไอ้บ่ตีจักเม็ดล่ะไอ้ขอโทษหลายๆเด้อ
จ้า
ไอ้มักคือกันแบบนี้
จ้า
เฮ้ย เหลียใจหลาย
งามบ่ จะว่าข่อยงามบ่
เลือด
อืม
โพดโพ
แยกใส่แยก
ตายสู้พญาดาบสอเฮ็ดสินดูแล้ว เอาตัดไม้บานนี่เขาเจ้าจ้างหลายปานไหนล่ะผู้ละเท่าไหร่เมาเตี๋ย
จักแล้วแต่มามาตัดกับมากันหลุดเลย
หลายปานไหนเหมือนน้ำมือเนี่ย
จักบ่เสียจักบาท
โอ้เอาไปลุยลุยลุย เอาไหมโต
บ่ทำท่าเด้
โตเอาเนี่ย
บัดนี้
กล้องคุณพ่อมัน
เริ่มเรื่องเริ่มเล่าเฮาเฮ็ดจังไดบัดนี้